วันนี้แม่เมย์ก็จะพามาทำข้าวผัดปู ใช้ข้าวของจีน ที่เหนียวมาก ผัดยากมาก แต่แม่เมย์มีเคล็ดลับ ทำให้ ข้าวผัดเป็นเม็ดสวยงาม เดี๋ยวเรามาทำกันเลยเนาะ เอาปูไปลวกก่อนนะคะ ปูสุกก็ประมาณนี้ค่ะ ขึ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น ตัก แช่น้ำเย็นเลยค่ะ หอมหัวใหญ่หั่นตามชอบเลยจ้า พริกหยวกสี จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่แม่เมย์ใส่คือ ทำให้สีสันข้าวผัดปู ดูน่ารับประทานค่ะ อย่างละนิดหน่อยก็พอนะคะ ต้นหอมซอย เอาไว้ตกแต่งเวลาผัดข้าวผัดปูเสร็จแล้ว ให้ดูสีสันน่ารับประทานยิ่งขึ้นจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำปรุงกัน เอาไว้สำหรับผัดข้าวผัดปูค่ะ
ขิงสาม สามแว่นนะคะ น้ำ น้ำปรุงตัวนี้เอาไว้ผัด อะไรก็อร่อย ซีอิ๊วซีอิ๊ว สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทย หนึ่งช้อนชา งาหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนชาพูนๆนะคะ เกลือ ครึ่งช้อนหนึ่งช้อนชา เปิดแก๊สแล้วเคี่ยวนะคะ เคี่ยว นี่เป็นน้ำปรุงที่ไว้เอาทำข้าวผัด ข้าวผัดทุกชนิดผัดอะไรก็อร่อยหอม ที่แม่เมย์ไม่ใส่น้ำน้ำตาลน้ำเกลืออ๋อเกลือเกลือไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราก็ข้าวผัดปูเราก็มีน้ำพริกน้ำปลาอยู่แล้วเนาะอันนี้แม่เมย์ทำ เอ่อ สูตรธรรมดาสูตรไม่ได้เค็มมากนะสูตรนี้อืม จากนั้นเราก็เอาปูที่ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ไปเลยค่ะ อ่าให้เพื่อให้ น้ำเข้าเข้าปูให้มันหอมกลมกล่อมยิ่งขึ้นเนาะ นี่ก็ปิดแก๊สเลย
กระเทียมสับหยาบๆ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันให้ร้อน แล้วใส่กระเทียม ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ จากนั้นใส่หอมหัวใหญ่และพริกหยวกสีเลยค่ะ ตามชอบเลยนะจ๊ะ แล้วใส่ข้าวหนึ่งถ้วยค่ะ ลงไปผัดเลยนะคะ ใช้ไฟแรงค่ะ ช่วงนี้
มันง่ายๆเลยนะเนี่ยข้าวจีน ดูมา เคล็ดลับนะคะ ถ้าจะผัดข้าวผัดปู ข้าวผัดนะคะต้องใช้ไฟแรง ไม่งั้นมันจะติดก็ติดติดกระทะค่ะ โอ้ย จีนนะ ยิ่งผัดยิ่ง เหนียวติดเป็นก้อนเพราะมันไม่เหมือนข้าวไทย นี่เลยค่ะไฟแรงผัดให้ข้าวแตกร่วนเป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างนี้เลยค่ะ คิดว่าประมาณนี้แล้วเนาะ หุง เนี่ยประมาณว่าสุกแล้วโอเค เราจึงมาใส่ซอสที่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นี่เลยนะ ใส่ในถุงนี่เลย อ่า โอเคแล้วก็ผัดแรงๆ แล้วก็โรยผักชี ผักต้นหอม อ่าเสร็จแล้วค่ะนี่ง่ายๆเลย เคล็ดลับ ข้าวผัดจีน ไม่ให้ติดเป็นก้อน เสร็จละได้แล้ว